Welcome to English Classroom ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษ by Teacher ทิพย์สุวรรณ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ให้ทายว่าวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรคะเด็กๆอ่า ดูสิคะว่าด้านหลังนี้น่าจะเกี่ยวกับอะไรนะคะ มองปุ๊บรู้ปั๊บ นั่นก็คือเรื่องอะไรคะ Sports yes What are you doing What are you doing แปลว่าอะไรคะ คุณกำลังทำอะไรอ่ากำลังทำอะไรกันอยู่คะตอนนี้เด็กๆกำลังทำอะไรกำลังทำอะไรกำลังเรียนอยู่หรือเปล่าอ่ามาเรียนรู้คำศัพท์กันเลยค่ะ What are you doing คุณกำลังทำอะไร มาเรียนรู้เกี่ยวกับกีฬาที่เราจะเล่นกันนะคะคำแรกเลยค่ะ Ping pong แปลว่ากีฬาปิงปองค่ะ Volleyball กีฬาวอลเลย์บอลนะคะ Soccer กีฬาฟุตบอลค่ะ นักเรียนสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะทำไมถึงใช้คำว่า soccer เพราะว่าปกติเราจะใช้คำว่า football ใช่ไหมคะ กีฬาฟุตบอล แต่ soccer นะคะก็จะเอ่อ ที่อเมริกันนะคะ ประเทศอเมริกันเนี่ยเขาก็เป็นที่ชื่นชอบในการเล่นกีฬาฟุตบอลมาก ๆ เลย เขาจึงนิยมใช้คำว่า soccer มากกว่าฟุตบอล ถ้าเราพูดคำว่าฟุตบอล ชาวอเมริกันอาจจะงงว่าคืออะไร เพราะว่าเขานิยมใช้คำว่า soccer อ่าคำต่อไปเลยนะคะ Darts darts แปลว่าอะไรคะ ปิ้วปิ้วปิ้วอ่าเล็งให้แม่นค่ะ เล็งให้แม่น ปิ้ว อะไรคะ ปาเป้านั่นเองนะคะ เป็นกีฬาปาเป้า ออกเสียงว่า darts ต่อไปค่ะ badminton badminton ไม่ออกเสียงว่า badminton ไม่ออกเสียงนี้นะคะอาออกเสียงผิด เราต้องออกเสียงว่า badminton badminton แปลว่ากีฬาอะไรคะ กีฬาแบดมินตันนะคะ แบดมินตันนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ จิ๊กซอว์แปลว่า กีฬาจิ๊กซอว์ต่อนะคะ basketball basketball แปลว่าอะไรคะ แปลว่า basketball นั่นเองนะคะ อ่ะ เราเรียนคำศัพท์แล้ว มาดูประโยคถามตอบบ้างค่ะ ประโยคนะคะ อย่างเช่นอ่าเด็กชาย A เด็กชาย A ถามว่า What are you doing? What are you doing? แปลว่าอะไรคะ ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเลย ตั้งแต่เริ่มเลยครูบอกว่ามันแปลว่าอะไร มันแปลว่าคุณกำลังทำอะไรอ่า เราก็จะบอกว่าเรากำลังเล่นกีฬาอะไรสักอย่างหนึ่งในคำศัพท์ที่ครูเพิ่งสอนไปเมื่อสักครู่นะคะ ถาม you ตอบ I ถาม you ตอบ I อ่าเมื่อกี้ What are you doing เด็กชาย A ถาม What are you doing อ่าเด็กหญิง B อ่าผู้ผู้พูดจาที่เอ่อเสียงเล็กเสียงน้อยเนี่ยเด็กหญิง B ก็จะตอบว่า I am playing playing อะไรดีคะ I am playing basketball กำลังเล่นอะไรคะ กีฬาบาสเกตบอลนั่นเองนะคะอ่าเรามาดูแบบฝึกที่ครูให้ไปเลยค่ะ แบบฝึกที่ครูให้ไปก็เป็นเรื่องที่ครูเพิ่งสอนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ มีคำศัพท์ทั้งหมดกี่คำกี่คำกี่คำติ๊ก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 เจ็ดคำนั่นเองนะคะ เป็นเรื่องของถามตอบว่า What are you doing คุณกำลังทำอะไร I am playing จุดๆๆเราสามารถเติมไปได้เลยว่า เรากำลังเล่นกีฬาอะไรสักหนึ่งประเภทนะคะ เลือกมาได้เลยอย่างเช่นรูปแรกใบในใบงานที่ครูให้ไปนะคะ ให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ค่ะลูก เขียนคำศัพท์ใต้รูปภาพให้ถูกต้องว่ารูปภาพนี้น่าจะเป็นกีฬาอะไร กีฬาอะไรคะ What's picture รูปนี้ อะไรคะ Ping pong yes good job ping pong ป๊อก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 เดาะกันไปเดาะกันมานะคะ กีฬาปิงปองนั่นเองนะคะ เราก็เขียนคำว่า ping pong เข้าไป มีตัวอะไรบ้างคะ P I N G ขีดป๊อด P O N G ออกเสียงว่า ping pong เวลาแปลภาษาไทยก็คือ กีฬาปิงปองนั่นเองนะคะ เขียนให้ถูกต้องนะคะ ทุกรูปภาพเลยมี เจ็ด รูปภาพและที่สำคัญ What are you doing เราก็ตอบไปว่า I am playing เราอยากเล่นอะไรอยู่นะตอนนี้อ่ะเราก็ใส่เป็นหนึ่งคำศัพท์นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะเด็กๆ เพราะว่านี่โดยศึกษาจากใบความรู้ที่คุณครูให้ไปนะคะ อาจจะลืมหรือดูวิดีโอของคุณครูประกอบการเรียนไปด้วยนะคะ เมื่อเรียนเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะว่าเด็กชายจุดๆๆอย่างเช่น เด็กชายอะไรคะวันนี้มาคอมเมนต์ครูปันทิตนันน่ารักมากเลยนะคะมาบอกว่าเรียนกับคุณครูสนุกมากเลย สุดยอดเลยนะคะ บวกคะแนนให้ไปเลยค่ะ น่ารักแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ See you next time Goodbye จ้าเด็กๆ